กระบวนการสาวไหม การสาวไหมคือการดึงเส้นใยไหมออกจากรังไหม ซึ่งต้องต้มรังไหมรวมกันครั้งละประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อย รัง ขึ้นอยู่กับชนิดพันธุ์ไหม และชนิดของเส้นไหม ว่าเป็นเส้นไหมพุ่ง หรือเส้นไหมยืน จากนั้นดึงเส้นใยไหมให้รวมตัวเกาะกันเป็นเส้นไหม ตามขนาดที่ต้องการ ขั้นตอนการสาวไหม หนึ่ง การเตรียมรังไหม เป็นขั้นตอนการคัดรังไหมดีออกจากรังไหมเสีย และลอกใยไหมชั้นนอกออก เนื่องจากเส้นไหมมีลักษณะเส้นใหญ่มาก มีปุ่มปม และเนื้อหยาบแข็ง เครื่องมือและอุปกรณ์สำหรับการสาวไหม มีดังนี้ เหล่งสาวไหม หม้อต้มรังไหม เตาแก๊ส ตะหลิวสำหรับเกลี่ยรังไหมและเส้นใยไหม สอง การต้มรังไหม กลุ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหมคึมมะอุสวนหม่อน ส่วนใหญ่ใช้เตาถ่านและเตาแก๊สสำหรับให้ความร้อนเพื่อต้มน้ำให้มีอุณหภูมิที่เหมาะสมกับสายพันธุ์ไหม โดยใส่รังไหมลงต้มในหม้อ ใช้ตะหลิวกดรังไหมให้จมน้ำสลับกันไปมาประมาณสองนาที และใช้ไม้คีบเกลี่ยรังไหมให้รวมกัน และดึงเส้นใยไหมจากรังไหมแต่ละรังมารวมกัน รวมเส้นใยไหมหลายๆเส้นเข้าด้วยกัน สาม การสาวไหม ผู้สาวไหมจะดึงเส้นไหมออกจากหม้อต้ม ผ่านพวงสาวไหมโดยใช้เหล่งขนาดเส้นรอบวงประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร เป็นตัวดึงและเก็บเส้นไหม ทำการดึงเก็บเส้นไหมไปเรื่อยๆ จนเส้นไหมจะหมด ซึ่งสังเกตได้จากสีของรังไหมจะค่อยๆ เปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีขาวมากขึ้น เมื่อสังเกตเห็นรังไหมเปลี่ยนเป็นสีขาวมากขึ้น ให้ตักรังไหมออก และเติมรังไหมใหม่ลงไป ตามจำนวนที่ตักออก ในกรณีเส้นไหมมีขนาดเล็ก ต้องเติมรังไหมลงไปในหม้อต้มให้มากขึ้น หากสังเกตเห็นว่าเส้นไหมมีขนาดใหญ่เกินไป ให้ใช้ตะหลิวเกลี่ยรังไหมออกด้านข้างหม้อต้ม สี่ ใช้เชือกขาวสอดตามช่องว่างของร่องเส้นไหม เพื่อทำไพร ป้องกันการพันกันของเส้นไหม และนำเส้นไหมออกจากเหล่ง ห้า การตากเส้นไหม นำเส้นไหมที่ผ่านการสาวไปตากบริเวณโล่งแจ้งประมาณหนึ่งวัน หก การเก็บเส้นไหม ต้องเก็บเส้นไหมในห้องที่ไม่มีความชื้น